Your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about
สวัสดีครับ วันนี้จะมาโปรโมท channel ให้เซิร์ฟเวอร์อะไรสักอย่างครับ นี่เพื่อนผมนะครับ แอดมินอยู่ตรงไหนนะแอดอยู่ไหนไม่รู้นะ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของฟรีนะครับไอ้แม่ของขายนะครับ เลมอนนะครับ พวกเนื้อของพวกนี้นะครับขายนะครับ ขายแจกฟรีไม่รู้เขากดมาครับน่าจะขายนะครับ นี่ครับนี่แอดมินครับสวัสดีครับแอดมิน นะครับ นี่น่าจะเป็นคนธรรมดานะครับ อันนี้คือ เอียงวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเซิร์ฟนี้ก็ดีนะครับ มีวาร์ป อันนี้เป็นทะเลครับโอมซอมบี้ครับ บ้านแล้วก็ V V V P P เอ้ย V P V P P นะครับ V P V P P V P นะครับ อันนี้คือ อะไร อ๋อ คนดังเหรอ คนที่เล่นในนี้ใช่ไหม นี่เขาเป็นยูทูบเบอร์เพื่อนผมนะครับ โอเค นะครับ อันนี้นะครับ เป็นพวก แอดนะครับ แอดคิง นะครับ อ้าวข้อมูลเต็มไม่เป็นไร นะครับ แจกเงิน50 สตางค์เดี๋ยวไปดูก่อน เงิน50 สตางค์กดหนึ่งรอบ shop นะครับ นี่ข้างล่างนี้น่าจะเป็นอันนี้ครับ วาร์ปนะครับ ไป ทะเลเทียมมันคือยังไงอะเนี่ย อะไรวะ What the fuck มันคืออะไร เดี๋ยวถามกัน โอเคนะครับ เซิร์ฟนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรมากนะครับ อันนี้โฮมซอมบี้เหรอ ขอดาบหน่อยได้ไหม ขอดาบ ขอดาบหน่อย ขอดาบหน่อย ดีมาก ขอบใจ ครับจะไปดูโฮมซอมบี้กัน เป็นยังไงวะ อ้าว คือมันคืออะไรเนี่ย อ้าว ไม่เข้าใจเอาใหม่กดใหม่ home zone อ๋อ home zone home ซอมบี้บ้าอะไร อันนี้คือ ควายปัญญาอ่อนควายใช่ไหม อันนี้คือให้สร้างบ้านใช่ไหม home zone อ๋อ อย่างนี้นี่เอง สร้างบ้าน ผู้ ควบคุม home zone อ๋อ คนนี้เหรอ ผู้ควบคุม home zone อย่างนี้นี่เอง มีอะไรอีกไหม อีกไหมครับ